ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ Sqortcars วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรถจักรยานยนต์สปอร์ตที่หลายคนรอคอย Honda CBR ห้าสิบ R รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งดีไซน์และสมรรถนะ เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ Honda จัดเต็มให้สายสปอร์ตได้สัมผัสความเร้าใจในราคาที่เข้าถึงได้ เราจะพาไปดูทุกจุดเด่นตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอก ภายในสมรรถนะไปจนถึงราคาวางจำหน่าย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ CBR ห้าสิบ R สองพันยี่สิบห้า มาในสไตล์สปอร์ต full fairing ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นใหญ่อย่าง CBR หกห้าสิบ R และ CBR หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาร์ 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 โฉบเฉี่ยวและดุดันมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดคู่ที่ถูกออกแบบให้บางเฉียบเสริมมิติให้หน้ารถดูดุดันระบบไฟส่องสว่างทั้งหมดเป็นเลดรอบคันเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน แฟริงด้านข้างถูกออกแบบใหม่ให้มีช่องระบายอากาศที่ดีขึ้น ช่วยลดแรงต้านลมขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง และยังช่วยในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้น ตัวถังน้ำมันดีไซน์กระชับพร้อมเส้นสายที่ดูพลิ้วไหวผสมผสานความแข็งแรงและความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน สีสันที่วางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีให้เลือกทั้งสีแดง Grand Prix Red สีดำ Gunpowder Black Metallic และสีเทา Pearl Smoky Grey ซึ่งแต่ละสีให้ความรู้สึกแตกต่าง ทั้งความดุดันและความสปอร์ตล้ำสมัย ส่วนของภายในหรือการออกแบบฟังก์ชันสำหรับผู้ขับขี่ก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกัน โดยเฉพาะเรือนไมล์แบบใหม่ที่เป็นจอ TFT ขนาด ห้า นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์เกียร์ที่ใช้งานระยะทางอัตราสิ้นเปลือง และไฟเตือนต่างๆ มาพร้อมฟีเจอร์เชื่อมต่อ Bluetooth กับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Honda RoadSync ทำให้สามารถรับสายโทรศัพท์ฟังเพลง หรือดูเส้นทางจากระบบนำทางได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ตำแหน่งแฮนด์และเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้มีความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและการขับขี่ระยะไกล เบาะนั่งมีความสูงประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ทุกระดับความสูง ตัวเบาะมีการเสริมวัสดุที่ช่วยลดแรงกระแทก รองรับการขับขี่ทางไกลได้ดีขึ้น ในเรื่องของสมรรถนะ Honda CBR ห้าสิบ R สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์แบบ สอง สูบเรียงขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ สี่สิบเจ็ด แรงม้าที่ แปดพันหกร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สี่สิบสาม นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองหรือขี่ทางไกลแม้จะไม่ใช่ซูเปอร์ไบค์แต่ก็ให้feeling ความเร็วและการเร่งแซงที่มั่นใจ ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ หก สปีดพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยลดแรงในการบีบคลัตช์และช่วยป้องกันล้อล็อกเวลาลดเกียร์อย่างกระทันหัน การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและนุ่มนวลมากขึ้นกว่าเดิม ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คแบบหัวกลับ Upside Down ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร จากโชวะซึ่งให้การตอบสนองที่ดีขึ้นเมื่อเจอถนนครุขระ ส่วนด้านหลังเป็นแบบ Pro-Link ปรับค่าพอ preload ได้ทำให้สามารถรองรับสไตล์การขับขี่ที่หลากหลายทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางที่มีความท้าทาย ระบบเบรกมีการปรับปรุงใหม่โดยใส่ดิสเบรกคู่ขนาด สองร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร ด้านหน้าพร้อมคาลิเปอร์แบบ สอง ลูกสูบ ด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร มาพร้อมระบบ เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังเพิ่มความมั่นใจในการเบรกในทุกสถานการณ์ ในส่วนของระบบความปลอดภัย Honda ได้เพิ่มฟีเจอร์ Emergency Stop Signal หรือ อี เอส เอส เมื่อเบรกกระทันหันไฟฉุกเฉินจะกระ